เชิญค่ะท่านผู้ใหญ่โอ้ทุกหมู่บ้านเลยนะคะวันนี้ร่วมเป็นเกียรติ ไอ้มือไม้ให้ท่านนายกหน่อยไหมทางล่างไม่มีไม้ เร็วๆค่ะเร็วๆด้วย ค่ะ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายกไกรสมุทรจันทร์ศรีเมืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮีกล่าวรายงานการจัดงานกับท่านประธานเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน จิตรราชวังกระธาตุ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ในนามตัวแทนของท่าน ดรสมชอบนิติพจน์ ประธานชมรมกีฬาจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งวันนี้ท่านติดราชการด้วยความเคารพนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮีในวันนี้นะครับ ด้วยวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมทุกปีนะครับเป็นวันที่ คณะรัฐมนตรีได้ประกาศ ให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ซึ่ง ในภารกิจและก็ในฐานะที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮี มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมพัฒนา หนุนเสริมให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ ได้มีความตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญ ของความเป็นเด็กนะครับ ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนก็ได้ ร่วมกันจัดงาน วันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้น ซึ่ง ทุกภาคส่วนคงตระหนักแล้วนะครับว่าอนาคตของชาตินั้น ถ้า ได้รับการพัฒนาในทางที่ถูกต้อง เหมาะสม ก็คงจะเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะส่งเสริมให้มีประสบการณ์ที่ดีงามและจะทำให้ลูกหลานของเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ หลายปีที่ผ่านมานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮีก็ได้ดำเนินการกิจกรรมตรงนี้เป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้การจัดกิจกรรมก็ตรงกับวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่ง มีการ ระดม ทรัพยากรมนุษย์โดยเฉพาะลูกหลาน ทั้งในระดับในระดับปฐมวัยแล้วก็ในระดับ โรงเรียนประถม ซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด หกศูนย์แล้วก็เจ็ดโรงเรียนนะครับรวมทั้งมัธยมวัชรกิติยพันธ์หนึ่งนครพนม